พี่เต้ย
ครับ
ขออ่าเขาเรียกว่ากราบโครงกรหน่อยสิเกี่ยวกับความรัก
อ่าผมมีอันนี้ ความรักเปรียบเสมือนเทียนไขถึงสว่างไสวยังไงก็มีน้ำตา
นี่ ความรักเปรียบเสมือนเทียนไขสว่างไสวยังไงก็มีน้ำตา กล้อง คำกรเกี่ยวกับความรักหน่อย
นี่เลยพี่ ความรักก็เหมือนเส้นด้าย ถึงจะขาดแล้วผูกใหม่ยังไงมันก็ต้องมีปม
เอ้ยโอ้
นี่เป็นไง ปมป่ะ
เจ็บๆทั้งนั้นเลยเว้ยความรักเปรียบเสมือนเส้นด้ายขาดไม่ถูกไหวยังก็มีปม
ยอด
<coughs> พี่เดี๋ยวพี่นะ อ่านี่แหละอันนี้เลยนี่เลย
อ่านี่แหละ โอ้ยสดๆเลยเหรอ
สดเลย ความรักนั้นเปรียบเสมือนสายชาร์จแบต
อ่า
ต่อให้เรารักกันชอบกันยังไงเราก็ต้องแบบดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน คนเราถ้ารักกันเนี่ยมันต้องเอาใจใส่กันเยอะๆถ้อยทีถ้อยอาศัยค่อยๆพูดค่อยๆจากันอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันมีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันอย่าเอาอารมณ์ใส่กันให้ให้เอาน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอก นั่นคือชีวิตถึงจะรักกันไปได้
มันยังไง
ครับก่อน
คำพรหยังเจ้ามาจมไม่ใหญ่แบบบ้าง
ฮะ
มันต้องลงแบบสวยๆว่าแม่นหมอคำก่อนอ่ะ
มึงบอกกูจมฉันบอก
เอออย่างเจ้าทะเลาะกับเมียมาบอกโอ้